สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ Ford Ranger ตัว Wildtrak นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Ford Wildtrak นะคะ รถปี 2011 ระบบเกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะสำหรับลูกค้าที่สนอกสนใจสามารถทิ้งชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ คันนี้ค่ะราคาขายเพียง 329,000 บาทนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่าย รับรถรับเงินสดเพิ่มอีก 10,000 บาทค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ เพียงเดือนละ 6,500 บาทเท่านั้นค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนอกสนใจนะคะ ถือเอกสารมาให้พร้อมค่ะ ไม่ต้องใช้เงินจอง ไม่ต้องใช้เงินออกรถฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำ มีแอร์แบ็ก ABS ระบบเกียร์แบบออโต้ สามารถเล่นวิทยุ CD ได้ค่ะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็น Ford Wildtrak เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ปี 2011 ระบบเกียร์ออโต้ ราคา 329,000 บาท ออกรถใช้เงินเพียงแค่ 1 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีทุกค่าใช้จ่าย ฟรีทุกค่าดำเนินการ ผ่อนเพียงเดือนละ 6,500 บาท สนอกสนใจสามารถดูรถได้ที่ O Auto Car